อ้าวมาแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับแก๊งขี่มอเตอร์ไซค์ไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ครับเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไดโนเสาร์ซิ่งนะครับนี่ไดโนเสาร์ซิ่งนะครับ มีขี่ไดโนเสาร์ซิ่งกันสามคันนะครับ นี่ อันนี้คือน้องชีต้านะครับขี่ไดโนเสาร์สายพันธุ์คอยาวนะครับ แต่ตอนนี้คอตกนะครับอ่ะ bye bye หน่อยเร็ว bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย อืมเอ้ยแล้วตรงนั้นอะไรครับเนี่ย ไดโนเสาร์แรปเตอร์เนี่ย อ้าวหมดเวลาแล้วครับ น้องชีต้า น้องชีต้าหมดเวลาแล้วนี่ ส่วนคันนี้ยังไม่หมดเวลาเลยนะครับ นี่ อาจจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นสายพันธุ์ไทรเซราทอปนะครับไทรเซราทอป นี่ ไดโนเสาร์กินพืชนะครับนี่ ไดโนเสาร์คอเหี่ยวเอ้ยอันนี้เป็นเด็กที่หมดเวลาแล้วนะครับ นี่ส่วนคันนู้นนะครับ ยังไม่หมดเวลาเลยนะครับโอ้โหยังยังซิ่งเลยนะครับ นี่นะ อืม นี่แล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะครับ นี่จะมีตัวสี สีเขียวนะครับ สีเขียว นะครับ สีเขียว และนี่ก็ มีเขาเดียวนะครับ นี่ มีอันนี้มีมีมีเขาเดียว อ้าวอีกคันหนึ่งก็หมดแล้วนะครับนี่ส่วนคันนี้ยังไม่หมดนะครับ อืม อ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่ เราอยู่ที่ดินแดนไดโนเสาร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เป็นไงล่ะครับ ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยนะครับ คอยาวนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เลยเดินเล่นกันได้นะ นี่มีช้างแมมมอสด้วย โน่นมีไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นเห็นไหมครับ นี่ เจ้า ทีเร็กซ์นี่อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเห็นเห็นเห็นไหม อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye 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 ครับ